พิมพ์กูเนียนนะ
อ่ะโอเค อันนี้คือ
ไม่ใช่อ่ะ
complex permanent tissue complex permanent tissue ก็คือเซลล์หลายชนิดใช่ไหม หลายชนิดมารวมกันแล้วทำหน้าที่อย่างเดียวกัน เซลล์หลายชนิดมาทำหน้าที่อย่างเดียวกัน ต่อ กลุ่มแรกที่จะพูดถึงคือไซเลม
สู้ไม่ได้
เร็วๆจดก่อนจดก่อนจะไปตีกันเตี่ยไซเลมนะครับ ท่อแรกคือท่อไซเลมคือท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงน้ำประกอบไปด้วย tracheid vessel membrane xylem parenchyma และ xylem fiber นั่นหมายความว่านี่โผล่มาเลย parenchyma ก็ขอสารเนนิดนึงมาอยู่ด้วย และไฟเบอร์ก็มา vessel membrane เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นเซลล์อีกชนิดหนึ่งแต่ tracheid ก็มานี่ ดังนั้นทั้งไฟเบอร์ทั้ง tracheid ทั้ง parenchyma มากันหมดตอนนี้ มารวมกันหมดอยู่ตรงนี้เนอะอันนี้คือไซเลมนะจำไว้นะว่าไซเลมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไซเลมประกอบไปด้วย tracheid vessel parenchyma และไฟเบอร์ อันนี้ท่อไซเลมลำเลียงน้ำ
พี่แบงค์เสียงเหมือนไอตัวนั้นเลยที่มันบอกว่าแหวนกูอยู่ไหนอะ โมบวยได้เลย
กอลัมน์
เฮ้ยมึงก็ทำไม
ไม่ค่ะก็ล่ำอีกคนนึง
ไม่กูต้มยำกุ้ง
ทำก่อนมันคือหนังเลยว่าแหวนกูอยู่ไหนพี่นาคเหรอ
เอ้า
ไม่ต้มยำกุ้งไง
อืม
มันใช่แหวนหรือมันเป็นแหวนหรือเป็นช้างวะเออช้างปะ
ฮะ ช้างวะ ช้างดีจาพนม
ไอ้ที่มึงเอาสองเรื่องมาผสมกันปะ
เออมันมีอีกเรื่อง
นึกว่า The Lord of the
นึงที่มันถา
มันมี
Ring
มหาแหวนมันไม่ใช่เหรอ
The Lord of the Ring กับต้มยำกุ้งที่มันเป็นช้างกูอยู่ไหนอะ
เออมีอีกเรื่องที่เป็นแหวนกูอยู่ไหนนะปะ
เออไอ้กอลัมน์อะไอ้ตัว
ก็ที่มันเป็นพี่นาคภาคสามเนี่ย
นะพ่อมึงอะ
เฮียอะไรวะ
อันนั้นมันลูกกูอยู่ไหนไอ้สัส
มึงโลกไหนเนี่ยไอ้สัส
ไม่ใช่ที่มันเป็นกำไรข้อตีนอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ ไปเลยแล้วไปเลยแล้ว
อันนั้นมันเรื่องอันนั้นหรือเปล่า
เอ้า
แดงอ่ะ
แดงกับเขียวนะ
ไม่ใช่
แดงคืออะไร
พี่
แดงก็คือลูกแม่นาคไง
อะไรเมื่อ
ไม่
ไอ้ที่ที่ที่มึงหมายถึงคือพี่นาคที่มันบวชใช่ไหม
กี้บอกแม่นาคอะ อันนี้แม่นาคอันไหน
เออ
ที่มาริโอเหรอ
ไม่ใช่ไอ้แดงเนี่ยไอ้บูไอ้แดงเนี่ยไอ้แดงมันเป็นนักสู้
ไฟไฟเป็นปุระ
อ๋อไอ้เหี้ย
บไวเดอร์บไวเดอร์
ไอ้เหี้ยดีแล้ว พี่แบงค์อันนี้มันมีหน้าที่ของมันแต่ละอันไหมอ่ะ
ไม่เขาก็ทะเลาะกันเล่นๆกัน ใช่ไหมปกติเราก็ทะเลาะกันเล่นๆใช่ไหม
อ่าใช่ เดี๋ยวต้องไปจำอีกนะ
กูก็แซวมึงเล่นไง
เดี๋ยวต้องไปจำอีกว่าเอ๊ะอันไหนช่วยมันจะช่วยเหลือกันสี่เซลล์เนี้ย
มันบอกว่าดีกันแล้วเหรอ
อะไร
เธอนึกภาพออกไหมว่าเหมือนเธอไอหยุดพูดก่อน
แกบอก บอกว่าดีกันแล้วเหรอ
เออ
เหมือนเธอเอาหลอดน้ำหลาย ๆสี
ไม่ดีแล้ว
เอาหลอดน้ำหลาย ๆ สีมามัดรวมกัน หลอดน้ำหลาย ๆ สีมามัดรวมกันกลายเป็นไซเลมนั่นเอง ซึ่งท่อหลาย ๆ ท่อหรือหลาย ๆ ชนิดเอามารวมกันแล้วกลายเป็นไซเลม นั่นหมายความว่าตอนนี้มันมันมันอยู่ที่ complex ไง complex complex permanent หมายความว่าเซลล์หลาย
ไปกิน เลย
ๆ ชนิดมารวมกันแล้วทำหน้าที่อย่างเดียวกันเนี่ยเซลล์หลาย ๆ ชนิดในที่นี้ก็คือ tracheid vessel membrane xylem parenchyma และ xylem fiber ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นท่อไซเลมซึ่งมาช่วยกันลำเลียงน้ำ ทั้งหมดนี้จะช่วยกันลำเลียงน้ำ
แค่ลำเลียงน้ำมันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
Yeah.
สารอาหารกูคาดว่าน่าจะ
กูสอบอยู่ตกนะ
คุณกูน่าจะ say goodbye bye
มึงเข้า แลบยัง
Say goodbye
หลุดนะ
แลบวิชาอะไร
ตี้
ชีวะ
ตกแน่หน่วยเนี้ย
เออยัง
อี
กูอ่ะไม่
ไม่ได้เข้า
ดอกคือสองคาบแม่ง
น่าเหลือว่ะไอ้เหี้ย
แอมบอยกูเรียนวันพุธ
แบบไม่ทันอ่ะ อ้าวมึงเรียนกับแอมบอสเหรอ
เออ
มึงสอบมึงสอบของแอมบอยยัง
มึงเรียนกับใคร ยังเลยน่าจะวันพุธอะ
อ้าวเชี่ยมึงเรียนกับแอมบอสด้วยเหรอ
แต่กูเห็นข้อสอบแอมบอยแล้วง่ายกว่าวิเวียนมาก
หรอ
โอ้ไอแบมบูก็เต็มใช่ไหมงั้นอ่ะ
ก็ ก็ข้อสอบ
โอ้เต็มเฮียเลย
แอมบอสมันหนักกว่า
เอ้า
ไม่เต็มพี่
ข้อสอบ
อีแบมบู
อะไรไม่เต็มก็ไม่เต็มไงพี่
อีแบมบู ถ้ามึงสอบแอมบอยไม่ผ่านนะมึงมา
เออไอแบมบูมันไม่เต็มไงวะ
มึงมึงเลิกเรียนพี่แบงค์ได้เลย
อ๋อ เออ
มึงมึงเลิกหาเรื่องกูดิไอ้เฮียเนี่ย
ข้อสอบ
อืมอืม
ข้อสอบแอมบอสแบบจำไปก็ทำได้แล้วอ่ะ
อันนี้เรื่อง
กูเรียนกับพี่จิตร
นี่นะ
แต่ตอนเราอยู่
ไม่ใช่
เรื่องก่อนหน้านั้น
ก็เรื่องนี้กำลังเฮียนมึงจะสอบเรื่องนี้ได้แต่ใด
เรื่องไม่ไม่ ผมพูดผิดก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
เออก็ต้องก่อนนะฮั่นกะเรื่องง่ายๆที่ที่ชอบอ่ะ
กูเรียนกับใคร
อ๋อ
ก็คือโฟโตซินเทซิสอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ไปทวนอีกที
เยี่ยคนนี้ไง
เรียนกับใคร
โอ้ขนลุก
เนี่ย
โอ้ยขนลุกอะไรทวน
อร่อยเลย
มันพูดไปงั้นแหละมันไม่ทำ
เฉย
อืม
หรอก
ๆน่ะไอ้เฮียเอ้ยใส่ไฟกูใส่ไฟ
<laughs> ต่อ
เรียนกับใคร
มาเอาแล้วเนอะต่อนะ
กูเรียนกับเนี่ย
จริงกูเรียนแอมบอส
ฟรึบ มา
พี่จิตร
มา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 
ใครวะเหี้ย
คือว่าบอกแล้วกูแบบเป็นคนที่โดดบ่อยเลยอะ
มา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 
จริงเหรอแล้วโดดแล้วเช็คชื่อปะ
เออคือแบบทำ ก็ก็ก็จะ
อ่ะต่อ
ฟัง
ซึ่ง
จะอยู่ห้องหรือจะบอก
ในนี้เรากำลังขอพูดถึงแต่ละท่อของไซเลมนะ อันแรกที่จะพูดคือทราขีดก่อน ทราขีดเมื่อกี้มันบอกว่าแน่นอนว่ามันเป็นรูปร่างยาวใช่ไหม ปลายแหลมเห็นเอ่อเขาเรียกว่า
ติดเลย
สวย
มันคือเนื้อขอบข้างอะ end wall
ตรงเหมือน
end wall ก็คือ
ผู้ชายไม่
จุดสุดท้ายจุดสุดท้ายของ cell wall อ่ะ
หน้าเฮีย
มันมันไม่ชัด หมายความว่า หมายความว่ามัน มันเป็นเซลล์ที่ไม่ได้ไม่ได้มีความเด่นชัดอะไรขนาดนั้น และมันเป็นเซลล์ที่ประกอบประกอบเฉยๆ เป็นเซลล์ประกอบเฉยๆเนาะไม่มีชีวิตโปรโตพลาสโปรโตพลาสสลายไปหมายความว่าก็พวกไซโทพลาซึมอะไรไม่ไม่เหลือแล้วเนาะอืม นั่นหมายความว่าหนึ่งและสอง wall มันหมายความว่าอะไรผนังเป็นยังไง มีทั้งบางและ
ไม่ทำอะไรเลย
หนา
แล้วทำไมมันต้องยกกำลังสูงอ่ะ
อันนี้ไม่ทำอะไรเลย
มันน่าจะเป็นศัพท์ของเขาอะเราว่า น่าจะเป็นศัพท์ของเขาในการวัด ขนาดของ cell wall
อ๋อ
พี่แบ๊เป็นคนค้นพบอันนี้เหรอ
เออ อืมไม่ ไม่ค้นอะไรสักอย่าง อยู่เฉยๆดีกว่า ไม่อยากไปค้นพบอะไร
เชี่ย
ถ้าพี่แบงค์ค้นพบพี่ก็จะตั้งชื่อพวกนี้ว่าแบงค์ใช่ไหม
ไม่อะตั้งชื่อว่า หอมด่วน
พี่อยู่ชอบชื่อนี้
หอมหอมด่วนเหมือนรถด่วนวะ
ไม่
หอมด่วนคืออะไร
ก็หอม
คือหมาที่บ้าน
แล้วแล้วสโนอะ ไบโออะไบโอ
เออ
ไบโอก็คือหมา
สโนปินคืออะไร
นะเธอแปลภาษาอังกฤษมาปอ
เจ้าชายเจ้าชายหิมะเหรอ
เออ
เอ๊ะเจ้าชายหิมะมันดูร้อนจังเลยอะแต่ละรูปที่โพสอะ
อ่ะ มันก็
เยเค
มันเป็นความร้อนที่เยือกเย็น
แซวแซว
เย้
อะไรแบมบู
ไม่แซวไงแซว
อืม
นนตีแบตปะตีแบต
มันนี้ไม่พรุ่งนี้ก่อน
วันนี้ปีก่อน
เออ ใครมีเพื่อนอยู่
ไม่มี
เทพประดิน
ไม่มี มีอยู่
มหก
มีอยู่ไม่มี
พรุ่งนี้ไปสอน
ได้ไงโม
เออแล้วปหกจะเป็นเพื่อนได้ไง
เอ้า ไอเบมบูยังมีเปื่อนปุ้นสะเซาสี่เซาห้ายังมีเลยเปื่อนอีเบมบูอ่ะ
ฮะคืออะไรสามสี่สามห้าคืออะไร
เพื่อนเธอไง เพื่อนเธอแก่ๆก็มีเยอะใช่ไหมล่ะ
อย่างนั้นเรียกเพื่อนหรือเรียกพี่ดี
ก็รวมกันเป็นหมู่เดียวกันเขาเรียกว่าหมู่เดียวกัน ก็เป็นเพื่อนกันได้
มันกลับไปกลับมา
ผมมีเพื่อนฝั่งนั้นด้วยเหรอ
อะไรนะ
ผมมีเพื่อนอายุเท่านั้นเลยเหรอ
ใช่มีไหม
เออ
มันมี
พี่ fake news
แสดงว่าก็เป็นเพื่อนกับพี่แบงค์ได้
เออใช่
แบงค์ดีเพื่อน
ว่าละ
เออเออเออมันตึงอี้แหละ
กูลงพอ
พี่แบงค์อายุเท่าไหร่แล้ว
สองห้า
นั่นก็เป็นก็เป็นเพื่อนกับพี่แบงค์ได้
เฮ้ยแล้วพี่เริ่มทำงาน
ไม่น่าใช่นะ
พี่พี่เริ่มทำงานอายุเท่าไหร่
อะไรนะ
พี่เริ่มทำงานอายุเท่าไหร่
สองสาม
อ๋อสองปีเองเหรอ
พี่เพิ่งทำงานแค่สองปีเหรอ
ใช่
จริง
ไม่เชื่อ
แล้วป้ายโฆษณา
จริงปะ
โชว์แบบ
สองห้าจริงเหรอจริงเหรอ
เธอไม่มีวันรู้อายุเราหรอก
ใช่
เออไม่รู้ไม่รู้อะ
แสดงว่าพี่
มันมีความพยายามใดๆเลย เข้าใจเลยว่าเหมือนการเฮียนมันมีความพยายามอะไรเลย
โอ้ คุณอย่าเปรียบเทียบอย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
นุ่น
แสดงว่าพี่แบงค์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อายุยี่สิบห้าขวบ
เฮ้ย คลิปล่าสุด
ผมว่า ยี่สิบแปด
สามสองค่ะ
ไม่พี่เลย
ยี่สิบเจ็ดไป
ไม่เกินสามสิบอะแต่ยี่สิบปลายๆแล้วอะ
สี่สิบเอ็ด
ทุย
จริงเหรอ
เวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์
พี่แบงค์ฉีดเมโซเหรอ
ไม่โส
ฉีดสเต็มเซลล์
ไม่มีอ่ะไม่มีคลิป
ฉีดสเต็มเซลล์จากปลา
นี่ต่อ
ซิว
สรุปสี่สิบเอ็ดจริงเหรอ
เอาปลาซิวสเต็มเซลล์ปลาซิวมาฉีด
เชี่ยอายุเท่าพี่จิ๊บเลยเหรอ
พี่สี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
พี่จียังไม่
โอ้ยไม่ได้ทำพูดเล่น ไม่ได้ทำไม่ได้ฉีด
ยี่สิบแปดถูกป่ะ
เคยฉีดแค่เอ่อโบท็อกแค่นั้น นอกนั้นไม่ได้ฉีดอะไร โบท็อกฉีดตรงเนี้ย อีเนี้ยมันมีโอเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บปะเจ็บปะ จริงเหรอเจ็บไหม
มัน
พี่แบงค์หนึ่งกับสองนี่คืออะไร
มัน feel แบบ
เอามาเขาถามจะกี้นี่มึงก็มาฟัง อุ้ย บอกว่าความหนา
ถ้า
ของ cell wall
ถ้าเป็นสองคือหนาเหรอ
เออหนึ่งบางสองหนาสามกระโคตรหนาสี่กระซ้ำโคตรของโคตรหนา
ถ้าร้อยอ่ะ
ปุ้นโคตรบลมโคตรหนา
เก็บเสียงไว้เก็บเสียง
ไปแล้วเด้อ อันนี้คือ tracheid ไปเร็ว ต่อไป vessel มา vessel member vessel member รูปร่างยาวเป็นท่อติดกัน
ยังเก็บไม่เสร็จเลยว่ะ
ไม่เอา
รูปร่างยาวเป็นท่อติดกัน มีอ่า
ไม่ต้อง
สามารถเห็นสามคำว่า end wall เนี่ย หมายความว่าอะไร หมายความว่า
อืม
cell wall พูดว่ายังไงดีวะ เป็น cell wall ระยะสุดท้ายไม่ใช่สิ เป็น cell wall ที่ถาวรไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว เข้าใจไหมว่าหยุด
ขั้นแม็ก
หยุดแล้วเออขั้นขั้น max แล้วเป็นขั้น max ของ cell wall แล้วอะก็คือมึงอยู่อย่างเงี้ย
นี่คืออะไร
มึงไม่มีมันเปลี่ยนเป็นอะไรได้แล้วแค่นั้นเองก็คือจบแล้วจบ
กูทำเอง
จบ cell wall แล้วประมาณนั้นเนาะ
เอ้ย
มีช่องเปอร์เออมีช่อง perfora foration foration perforation ไอตัวเนี้ยมันมีช่องเปิด เดี๋ยวเราไปดูว่าช่องเปิดเนี่ย perforation เนี่ยมันคือช่องอะไร เป็นช่องเปิดที่แน่นอนเอาไว้ให้ของเหลวเข้า ของเหลวจะเข้าช่องนี้ เดี๋ยวดูว่ามันเข้ายังไง ไม่มีชีวิตเออนี้รู้แล้วเนาะเออมันไม่มีชีวิต โปรโตพลาซึมสลายไปอีนี่ย้ำอยู่นั่นแหละ ก็คือไม่มีไซโตพลาซึมนั่นเองอืม
แป๊บนึง
เร็วๆ wet cell member แล้ว wet cell member
มาเซลใช่ไหม
วันนี้เราจะเอาให้หมดทั้งไซเลมและโฟเอมเลยเร็ว
โอ้
ไม่ได้ไม่ทัน
ไม่เอา
เอาแค่ไซเลนพอแล้ว
ดูหน้าแบมบูไม่พอใจนะแบมบูจะเอาจนจบ
ฮะ โอ้โหหน้ามันบอกได้ขนาดนั้นเลยโอ้โหเป็นประโยคยาวมาก
ใช่ใช่รู้เห็นดูดูก็รู้เลย
ไอ้แบมบูมึงเรียนคนเดียวไปสอง
ดูก็รู้เลย
โอ้ยโอ้โหตอนนี้กูเรียนอยู่มั้งเนี่ย
มึงหมายความว่ายังไงนะ มึง
ไม่
มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ตอนนี้เรียนเรียนอยู่หรือเปล่าเป็นถามตัวเองว่าเรายังเรียนอยู่ใช่หรือเปล่า
อ๋อ กระตุ้นตัวเองเหรอ อื
ความลับถูกเปิดเผย
ม
ไอ้เหี้ยมึงโพสด้วยตัวมึงเองอะไรแบบกูไอ้เหี้ย
ไอ้โบดูดิดู
เดี๋ยวฝาก
ดูที่กูส่งไป
เดี๋ยวฝาก เดี๋ยวฝากกอบัวแอบถ่ายข้างหลังข้างไมค์ข้างหน้าอย่างนี้ด้วยนะ
มันกระ
จะดูว่ามันอะไรไว้ไม่แล้วให้กอบัว
มันกระทบหมดเลยนะสามคนเนี่ย
แล้วให้กอบัวส่งมาให้หน่อย เดี๋ยวส่งให้แม่มันก่อน
ไม่
เฮ้ย
พี่ต้องพี่ต้องรอกอบอกจากเกมก่อนแป๊บ
ไม่ไม่
เออ
นึง
อ้าว
คิดตามโคตรที่อ่ะ
หมายความว่า
เฮ้ยเล่นเกมกันทำไมวะทำไมไม่เรียนวะ
โอ้
เออเนี่ย
มึงเรียนเหรอ
มึงด้วย
เรียนดิ
เอ้ย
นี่
มึงเลิกคนแล้วเหรอ
เออคนหลอก
โอ้โหซุกี้มาม่าพ่อมึงอะ
จริงเหรอมาก จริงเหรอ
อันนี้คือเรียน
เล่นเกมคือแบบนะฮะ
แม่งไม่ตั้งใจเรียนเลยว่ะเฮีย
เออ
มึงดูพวกกูเป็นตัวอย่างหน่อยได้ป่ะ
ไอ้ไทยนั่งกดหมายค้างอยู่นั่นวะ
ถามก่อนว่ามันมันจดตั้งแต่ไหนมา ดูตั้งแต่สไลด์แรก
เอาก็จดมาตั้งนานแล้ว
ไหนพอสไลด์นี่เหรอ
อ่ะไหนไหนอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจดให้ดู
เดี๋ยวจะให้ดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้
เอาจะลบชี้ละยังไม่ได้จดเลยจะลบละ
เอาเอา จะลบแล้วกะ
ไอ้แม่กูยังไม่ได้ดาวน์โหลดชีตเลย
เฮ้ยดาวน์โหลดแล้วเอาสาระสาระ
ใช่ไหม
ทำเป็นแกล้งจดกูหู
ร้อยห้า
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรกูมาทำ
ละอีกแก
เอาจริง
อะไรเนี่ย
เกิดที่อะไรใกล้ๆกูวะ
อ่ะ vessel member ไปแล้วนะ
เอ้า
ยังเลยไม่จดเลย
โอ้ย
จดเสร็จยัง เล่นเลยค่อยรอบกระบัวจดแล้วนะคะ
ต่อ อันนี้ทุกคนดูก่อน
หายใจออกแล้วกัน
กบส่งมา
ทุกทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่อันนี้คือ tracheid กับ vessel member ความต่างมันอยู่ตรงไหนวะ
หมูจะหมูแดดเดียว
เหมือนมันเหมือนกันเธอไอทั้ง tracheid กับ vessel member เนี่ยความเหมือนคือมันเหมือนกันเพียงแค่ว่า tracheid รูมันเล็ก vessel รูมันใหญ่และสุดท้ายแล้วมันมีรูที่เรียกว่ารู pit นะครับรู pit คือรูกวงตรงกลางไม่ใช่รูกวงตรงกลางสิ
รูรู รูปวง
รูที่ระหว่างเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยรูพวกเนี้ยเนี่ยรูพวกเนี้ยเอามาเขียน
รูปวงรูปวงวะ
มีไหมคม รูบวง
อ่ารูรูเล็กๆรูเล็กๆรูเล็กรูมีเหมือนกันไอตัวนี้ก็มีเนี่ย
นักสืบปะรูปวง
มีเธอเห็นไหมว่ามันต่อเชื่อมต่อกันดูตรงนี้อันนี้คือหนึ่งเซลล์
ดูแบง ดูแบง
นี่
ดูแบบ
อันนี้คือหนึ่งเซลล์เนี่ยแล้วเห็นไหมมันมีอีกอันนี้ก็คือหนึ่งเซลล์ต่อกันแล้วตรงกลางมี
โอเค
รูพวง
รูเนี่ยรูกวงตรงกลางสามารถน้ำสามารถผ่านเข้าออกได้อันนี้คือไซเลมอยู่เนาะอืม
อ่ะแล้วถ้าน้ำมันผ่านเข้าแสดงว่ารูนั้นก็ต้องปิดเหรอตอนน้ำเข้า
อ่าเดี๋ยวมันมีเดี๋ยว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 ใจเย็นมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการออสโมซิส
กูหน้าแปลกๆกูว่าตรงไหน
น้ำมากไปหาน้ำน้อยและมันมีแรงยึด เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมันมีแรงยึดของในท่อด้วยแรงยึดของน้ำที่ดึงกันขึ้นไปอีก
ไม่มีแล้ว เนี่ยว่า ชอบแต่ ว่า
เพราะอะไรเพราะว่าการลำเลียงน้ำกับลำเลียงอาหารมันคนละทางถูกไหม
หมาย
น้ำคือลำเลียงจากล่างขึ้น
เที่ยเป็นเทน ห้า
ต้น
บนถูกต้อง หนีแรงโน้มถ่วงของโลก แรงโน้มถ่วงของโลกคือลงด้านล่างดังนั้นน้ำแม่งถูกดูดขึ้น ดังนั้นแรงดูดขึ้นมันจะต้องเยอะกว่าแรงที่เอาอาหารอาหารถูกสร้างที่ใบส่วนใหญ่ใช่ไหมอาหารจะลำเลียงจากบนลง
ล่าง
เออมันต่างกันแต่น้ำต้องล่างขึ้นบนเนี่ยดังนั้นความต่างมันอยู่ตรงนี้เนาะ ต่อไปการสะสมลิกนินลิกนินอ่ะผ่านไปก่อน อ่ะเรามาดูไซเลมพาเรนไคมากันเร็ว บอกแล้วว่ามันมีอยู่ในนี้ ทุกคนจดต่อ ไปที่จดน่ะมึงจดก่อนน่ะไซเลมพาเรนไคมาเป็นเซลล์ที่มีชีวิตเป็นเซลล์ที่มีชีวิต
มันเหมือนชีนะแต่มันก็ดูมึงเล่น
คล้าย พาเรนไคมาทั่วๆไป
เนี่ย
คล้ายพาเรนไคมาทั่วไปอายุมากขึ้นผนังเซลล์ก็จะหนาขึ้นสะสมแป้งสะสมน้ำมัน
ดอก มีจุดหน้าตานะเนี่ย
เป็นเซลล์ที่มีชีวิตพาเรนไคมาเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะก็คือเซลล์พาเรนไคมาทั่วไป
หน้า
โอเค
เมื่อกี้ทั้งสองอันที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
อ่ะ
ฮะ
หน้า
อันแรกคืออะไร
แผ่นที่ยี่สิบเก้า
ทราคีดมีชีวิตไหม ไม่มี เวสเซลมีชีวิตไหม
ไม่มี
ไม่มีพอมาถึง
อันนี้ก็มีเลย
พาเรนไคมามีชีวิตเออ
มีใช่
หูเลียง อูไปอันน่ะ
อ่ะ อูไปฮันรออะไรที่ตอบถูกนี้เพราะตั้งใจนะ
คนเดา
โอ้ยเสียงโคตรเหี้ยเลยมันชุบแป้ง
เดาเฮียเลย
กูถ้าวันนั้นกูตลกอะไรกับอีไทยว่าที่อีกับบูมันทำอะไรนะวันนั้นนะที่กูมาแรกๆอ่ะ
ทำอะไรวะ
มันสะดุดโต๊ะปะ
ก็เฮียละ
มันหัวโขกไอ้
เออมันโคก เออมันหัวโคกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันกูตลกจนกูน้ำตาไหล
ผมยังจำได้อยู่นะไอ้เฮีย
เอ้า
มันกำลังพูดแล้วมันก็มึงเลย กูได้ยินแม่งดังมงเลย
มงนี้ไอ้กูไปอยู่วัดละไอ้เฮียมงเนี่ยไอ้เฮียไม่ใช่มงละไอ้สัส
อยู่ดีๆก็หัวโล้น
มึงแล้วแม่งแบบกำลังจะนั่งดีๆเลยนะแม่งกำลังจะนั่งแอกเลยไอ้แม่งหัวมงเลย
เออโคตรตลก
โอ้เสียงมันออกขนาดนั้นเลยไอ้เฮีย
ก็ดังปึ้งไงไอ้เหี้ยกูไก่แต่ตลก
ตะกี้มึงบอกมง
ไอ้เหี้ย fake news เหรอ
คือเสียงมันสะท้อนไง
โอ้โหเฮียกูเปิดรีเลย์ตอนไหนเนี่ย
โปรไวเดอร์
โคราชเคยเฮียเหรอ
ใจเย็นเพื่อน
เวลามาเล่นมามาเล่น
ปกติกูไปไง
พี่แบงค์
พี่แบงค์ทำอะไรอ่ะ
แล้วจ่อกูคนเดียวเลยนะไอ้เฮียเอ้ย
คือมึงไม่ต้องใจเรียนไง
ฮะ
หันหันกล้อง
ฮะ
ส่งให้คนอื่นนะ
ใครเหรอ น้องชายปะ
เป็นน้องที่รู้จัก เฉย
เฉยๆแหมมีเขาเฉย
ถ้าพี่ไม่ย้ำพี่ไม่มีพิรุธละ
ๆต่อ
ๆเออปอลอมันย่อมาจากอะไรวะ
กูก็
ปรโปรดอย่ารัก
ไม่
มันเป็นรอรอหรือ
รอลิงอะปอลอ
โปรดอย่ารักรักขโมยอ่ะ
ประโยคลงท้ายหรืออะไรสักอย่าง
โปรดอย่าลืม
พี่เพ้อละ
เอ้า ปลอไปว่าอะไรเร็วๆทุกคนปลอไปว่าอะไร
ไปละ
โอ้ ประโยคหลักเหรอ เราเราคิดว่าโปรดอย่าลืม
เออโปรดอย่าลืม
ใช่ไหมโปรดอย่าลืมใช่ไหม
ที่เคยเห็นป่ะที่เขาเขียนกัน
ใช่ปลออะไรเงี้ยคือเมื่อมีเขียนประโยคยาวๆเสร็จปุ๊บข้างล่าง
ไม่ใช่ปอลอไม่โปรดลืมดิ
โอ้ แล้วจะเขียนทำไมได้ยังไงนะ โปรดลืมประโยคนี้ซะอย่าแล้วจะเขียนนี่อย่างแค่นั้นน่ะจะเขียนย้ำทำไมโปรดอย่าลืมลองค้นหาแล้วปลอแปลว่าอย่าง
ถ้าปลดอย่าลืมว่าปอยรอแต่เขาย่อมันยาวเกินหรือเปล่า
ไม่เราคิดว่าโปรดอย่าลืมเธอ
ประโยคลงท้ายพี่เชื่อผม
ประโยคลงท้ายยาวจังเลย
กูกลับไปสิกูรู้ว่ามึงถ่ายแล้วกูเห็นถอด
มามามาต่อต่อสู
อันนี้คือโง่ค่ะ
มา xylem fiber ก็เออตามนั่นแหละเปลี่ยนแปลงมาจากทราคีดเนาะก็คือ ไอ้อย่างก็
พี่แบงค์อันนี้จบหน้านี้ก็คือกลับบ้านเลยเหรอ
ยังไม่ได้บอกเลย
เฮ้ยเนี่ยผมจะปัดฉิมลิขิตอะไรน่ะ
ปัจฉิมวิขิต
ไม่ใช่
เธอจะสู่ขิต
เนี่ยปัดฉิมก็คือส่งท้าย
ก็มันถามว่าส่งกี่โมง
ปอลอ
นี่ไงปลย่อมาจากปัจฉิมลิขิตหมายถึงข้อความสุดท้ายหรือข้อความที่
แกล้งมันเหรอ
อ๋อเหรอไม่รู้จริง
ที่กูต้องแปลแล้วก็แปลอีก
ๆคำว่าปัจฉิมลิขิตกูไม่เข้าใจอยู่ดี
ปัจฉิมก็คือส่งท้าย
ปัจฉิมคือส่งท้าย ลิขิตคือ
เขียน
สุดท้ายอ๋อ ก็คือก็คือแบบประมาณว่า การเขียนส่งท้ายถูกไหม
เอาดิ
อ๋อปอลอคืออ่ะฟัง ทุกคน
มันจะเปิดหน้าหมดแล้วนะ
ปอลอคือ ปัจฉิมลิขิตเนอะ
แล้วมันเดิน
เออ
แล้วมันเดินออกห้องไปเว้ย
ปัจฉิมลิขิต ปัจฉิมลิขิต
อันนี้จริงจังปะเนี่ย
ใช่มา search หากันเนี่ย
เฮียแล้วเราเรียนพรุ่งนี้ป่ะคุณมนต์
พี่มนต์อ่ะพี่มนต์
เออพี่มนต์
อ่ะ xylem fiber เนาะ xylem fiber ก็คือมันก็ไม่ได้ต่างจากทราคีดถูกไหมไอไอไอไฟเบอร์กับทราคีดอ่ะผีเดียวกันเนาะเหมือนกันเนาะรูปร่างยาวลักษณะและสะสมลินินแค่นั้นเองอืมกบจดอยู่คนเดียวกูหันอ่าดีตีมีเค้กจดอยู่ มันอู้อย่างกันนั่นนะฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้ว
อย่ามา
อ่ะโอเค
กูรู้มันเดินไป
นี่ก็เล่าใหญ่
กูก็อ้า
ใช่ไหมใคร
สวัสดีก้า
อะไรวะเล่าใหม่
ตีมาตีกันเหรอ
แล้วแม่งก็ได้ยิน
วันเนี้ยมันมันมันด่าครูแล้วครูได้ยินมัน
อ๋อแล้วทำครูทำยังไง
ครูให้คัดทั้งห้องอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
ก็เฮียละ
แป้ง
ไม่น่า
เป็นการเป็นการเพิ่มประโยคเยอะเวอร์
เชียแสดงว่าแสดงว่ามึงทำให้เพื่อนอาศัยฉันโดนคัด
ไม่ใช่
อันนั้นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นมึงบอกไปดิจากมึงเองจากเราเอง
ไอ้เฮียอะไรไอตอนที่กูกวนตีนมันสั่งคัดไปแล้ว
ก็อันนั้นอะเหตุการณ์จากเราก่อนหน้านั้นเอง
อืม
มึงวันนี้
ไม่มันคือห้องกูอ่ะมันถามเรื่องก่อนหน้านั้น แล้วมันตอบไม่ได้ แล้วพอมันตอบ
ไอ้วงกลมอ่ะนะ
เออแล้วพอมันตอบไม่ได้อ่ะแม่งก็หัวร้อน แล้วมันก็สั่งคัดห้องกู
ไม่คือมัน
แล้วพอมันจากหัวร้อนเสร็จปุ๊บแม่งกลับมาอารมณ์ดี
ไม่
กูกวนตีนมันแล้วกูกวนตีนมันแล้วมันก็หัวร้อนอีกรอบ
ไปแล้วเด้อไปละ
กู
ไปละ
อยากให้จดอยู่แล้วแหละ
กูว่ามันเป็นลากมาเหี้ยเนี่ย
ไอ้กู กู กูคุยกับไอ้ตั้นมันเนี่ยที่มันด่ากูหลังห้องอ่ะ
เออ
เออแม่งไปห้องเก้าไอ้ตั้นบอกอารมณ์ดีทั้งข่าวอ่ะ
เออใช่ไอ้เนี้ย
เอามาเอามา
ไบโพล่าจัดไอ้เหี้ย
เอามาจบละจบละจะจบละอ่ะเมื่อกี้หมดแล้วของไซเลมสรุปของไซเลมมีทั้งหมดสี่เซลล์สี่ชนิด มีสี่ชนิดคืออันแรกทราคีดอันที่สอง vessel member xylem parenchyma และ xylem fiber อันนี้เป็นของ xylem tissue ก็คือเนื้อเยื่อของไซเลมท่อลำเลียงน้ำอ่ะเรามาจดท่อลำเลียงอาหารนิดนึงแล้ว เดี๋ยวก็พอละ ท่อลำเลียงอาหารประกอบไปด้วย สี่ ชนิด เช่นเดียวกับไซเลม มีอะไรบ้างความต่างคือมันจะกลายเป็น sieve tube member แทน companion cell phloem parenchyma และ phloem fiber มีแค่ สอง เซลล์นี้เท่านั้นที่เหมือนกับไซเลม นอกนั้นไม่เหมือน อันนี้คือลำเลียงอาหารนะ อันนี้คือลำเลียงอาหารนะ โผล่มาคือ sieve tube member กับ companion cell จำสองอันนี้ให้ดีๆ เพราะมันมีอะไรอยู่ในนั้น companion cell กับ sieve tube member เนี่ย
แสดงว่าที่เหลือก็ไม่ต้องจำแล้วใช่ไหม
จำสิ
เยอะแท้ว่ะ
มึงแล้วแล้วก็คือแบบห้องกูอะ
เอามา
โดนแต่เช้าอ่ะ
เอา
ไม่คือมันไม่ได้โดนแต่เช้าเว้ยมันคือ คือโรงเรียนอะมันแค่เรียนห้าสิบนาทีใช่ไหมพวกกูอะเรียนแค่สิบห้า